อ่าตอนนี้ก็ประมาณ ห้าโมงกว่านะเด็กๆก็เล่นน้ำกันนะครับก็นี่ก็เป็น สนามกีฬา ทางน้ำ ใหญ่ที่สุดแล้วตอนนี้นะ มีสไลเดอร์เอาเอาเลยเอาเลยเอาเลย ก็เล่นไปดูพระอาทิตย์ตกไปนะ ครับ มา ว่าไม่ถึง มาโยนมา เอาโยนมาเลย โยนเอาโยนมา โอ้ เย็นนี้นะครับก็ครูมาดทำน้ำพริกกะปินะครับกำลังตำน้ำพริกกะปิ ส่วนหนึ่งก็กำลัง ทำปลาอยู่อันนี้ปลาอะไรครับหนึ่งครับ ปลาแรดนะอันนี้ วันนี้ก็จะมีเมนูน่าจะมีเมนูปลาทอดเลย เพิ่งเล่นน้ำกันเสร็จนะฝนจะตกเลยต้องรีบขึ้นก่อน